สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องบอร์ดเกมกับพี่โอมอีกแล้วนะครับวันนี้บอร์ดเกมที่เราจะเอามาแนะนำนะครับชื่อเกมว่าฝ่าวงกตมรณะนะครับเป็นอีกเกมหนึ่งที่ต้องบอกว่าเป็นเกม thriller นะครับแนวสยองขวัญนิดนึงนะครับเกมนี้นะครับเปรียบเสมือนว่าเราเป็นดวงวิญญาณนะครับที่หลุดเข้าไปในเขาวงกตแล้วจะต้องหาทางออกให้ได้นะครับโดยเป็นเกมที่เสมือนช่วยกันเล่นนิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าทุกคนนะครับหาทางออกไม่ได้นะครับเราก็จะจบลงด้วยการพ่ายแพ้นั่นเองนะครับเกมนี้เหมาะสำหรับน้องๆนะครับตั้งแต่ 1-5 คนนะครับอายุเหมาะสมก็คือ 14 ปีขึ้นไปนะครับเนื่องจากว่าเป็นเกมที่ต้อง ใช้ทักษะค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็ใช้เวลาเล่นประมาณ 50 นะครับถึง 1 ชั่วโมงครึ่งโดยประมาณนะครับแล้วแต่ความยากง่ายนะครับว่าจะเล่นเลเวลไหนนั่นเองเดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์และก็วิธีการเล่นกันนะครับว่าเกมนี้เล่นกันยังไงครับ โอเคครับนี่ก็คือการ set up กระดานคร่าวๆในการพร้อมเล่นนะครับก็จะมีตัวของ Player Board นะครับก็จะเป็นโทเค็นนะครับตัวเดินสีต่างๆนะครับสีเขียวแดงอะไรก็แล้วแต่ความชอบอันนี้ไม่ได้มีความแตกต่างในเรื่องของ skill นะครับแล้วก็จะมีตัวกระดานนะครับซึ่งมี2หน้านะครับฝั่งนี้สำหรับผู้เล่น 1-4 คนเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะเล่นกี่คนก็ตามเนี่ยนะครับจะต้องคุม4 player หรือว่า4ตัวละคร ตรงนี้นั่นเองนะครับคุณจะมา1คนก็คือคุมไป4ตัวนะครับถ้ามี3คนก็จะต้องมีคนใดคนหนึ่งคุมอีก1ตัวนะครับแต่ถ้ามา4คนก็จะเป๊ะเลยนะครับแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นกระดานนะครับแบบใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็จะเป็นกระดานสำหรับ5คนนะครับแล้วก็ set up โดยการวางกุญแจไว้ตรงนี้นะครับส่วนตรงนี้เป็นโทเค็นความกล้าหาญนะครับเริ่มต้นเนี่ยนะครับเกมนี้เนี่ยนะครับเห็นเป็นกระดานนะครับเป็นตารางก็จริงเนี่ยนะครับเกมนี้เนี่ยไม่มีขอบ map เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณเดินทะลุมาฝั่งนี้คุณจะมาโผล่ฝั่งนี้ในทันทีนะครับเช่นเดียวกันครับฝั่งนี้ก็จะไปโผล่ฝั่งนี้เช่นกันแล้วก็เกมนี้เนี่ยนะครับใน1ช่องเนี่ยอยู่ได้1ตัวละครนะครับเกมนี้เนี่ยเปรียบเสมือนว่าเราเป็นดวงวิญญาณที่เป็นดวงเล็กๆนะครับที่คลานอยู่ในท่อเล็กๆนะครับในมือเราเนี่ยนะครับถือแสงเทียนนะครับถือเทียนเอาไว้นะครับดูว่าน้ำตาเทียนเนี่ยนะครับ ลงมือหนักขนาดไหนเรายังไม่ปล่อยเลยเพราะฉะนั้นเกมนี้เทียนหรือว่าแสงสว่างสำคัญมากๆเลยนะครับแล้วก็เกมนี้เนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าเราเดินไปแล้วเนี่ยนะครับมันจะมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเพราะฉะนั้นกลับมาจุดเดิมนะครับสิ่งสภาพแวดล้อมข้างๆอาจจะเปลี่ยนไปก็ได้นะครับหรือว่าจะมีปีศาจโผล่เข้ามานะครับแล้วก็ในเกมนี้เนี่ยนะครับถ้าเริ่มต้นเนี่ยนะครับก็จะแจกตัวนี้เป็น start player นะครับก็จะมี ให้ผู้เล่นคนละ1อันนะครับเราจะไปเริ่มต้นยืนกันตรงนี้นะครับแล้วก็ออกไป2เส้นทางที่มันชี้ไปนั่นเองนะครับแล้วก็มีนะครับแผ่นทายเป็นตัวของประตูนะครับแผ่นทายตัวของแผ่นกุญแจนะครับแล้วก็ปีศาจกลืนกินแสงเทียนนะครับส่วน ตรงอื่นนะครับแผ่นตรงนี้เนี่ยนะครับเราจะไม่เล่นก่อนในเลเวลแรกนะครับหรือว่าเพื่อเริ่มต้นเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าเล่นไปแล้วแล้วมีความเขาเรียกว่าชินไปแล้วนะครับแล้วก็ เล่นแทบจะอยู่ในระดับง่ายแล้วนะครับ เราก็ค่อยๆเพิ่มเลเวลความยากขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ และนอกจากนี้ก็จะมีแผ่นทางเดินนะครับ เป็นแนวตรงนะครับสี่แยกแล้วก็สามแยกนั่นเอง ดูวิธีการใช้คร่าวๆอย่างเช่น ผมอยู่ตรงนี้ผมอยู่ตรงนี้นะครับ ผมเป็นสีม่วงผมเกิดนะครับ ขั้นตอนแรกเลยนะครับ เอาพวกโทเค็นที่เขาบอกเนี่ยนะครับ ใส่เข้าไปในแผงรางเทียนตรงนี้นะครับ รางเทียน อย่างนี้นะครับ แล้วเราก็จะเล่นนะครับ เปิดทีละแผ่นนะครับ จากบนสุดไปล่างสุดนะครับ เปิดออกมาปุ๊บนะครับ เราก็จะสามารถจัดการ manage เส้นทางได้นะครับ สมมติผมอยู่ตรงนี้แล้วผมเลือกเดินไปนะครับ ตรงนี้ก็จะหายไปเนื่องจากเทียนส่องไม่ถึงนั่นเองนะครับ แผ่นนี้จะหายไปตลอดกาลเลยนะครับ หลังจากนั้นให้จั่วแผ่นใหม่ขึ้นมานะครับ จั่วแผ่นใหม่ขึ้นมา สมมุติว่าผมจั่วออกมาแล้วได้หน้าตาประมาณนี้ครับ เวลาเราเดินแล้วก็จะมีการเปลี่ยนแปลงของเขาวงกตไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเกมนี้นะครับพยายามหากุญแจให้ได้ทุกคน แล้วก็ไปยืนอยู่ที่ประตูทางออกพร้อมกันนะครับ เกมนี้ก็จะจบลงก็คือเราจะเป็นผู้ชนะนั่นเอง แต่ว่าถ้ามีคนใดคนหนึ่ง หรือว่าทำแผ่นกุญแจเนี่ยหายไปเรื่อยๆนะครับจนมันหมดโควต้านะครับไม่เพียงพอสำหรับผู้เล่นนะครับ เราก็จบเกมด้วยการพ่ายแพ้นั่นเองนะครับ อันนี้เป็นเกมคร่าวๆนะครับ ใครสนใจมาลองเล่นกันได้ที่ห้องบอร์ดเกมศูนย์ทักษะและการเรียนรู้ CIC เทศบาลนครภูเก็ตนั่นเองครับ อ่ะเป็นไงบ้างครับสำหรับเกมตัวนี้นะครับฝ่าวงกตมรณะนะครับเล่นง่ายเล่นสนุกนะครับแต่เต็มไปด้วยความสยองขวัญระทึกขวัญเลยนะครับเกมนี้นะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งเหมาะกับน้องๆ 1-5 คนเพราะฉะนั้นมาคนเดียวก็สามารถเล่นได้แต่จะยากนิดนึงนะครับเนื่องจากจะต้องคุมตัวละครมากมายหลายตัวเลยนะครับแล้วก็ใช้เวลาเล่นประมาณ 50-1 ชั่วโมงครึ่งนะครับถ้ายังเป็นกลุ่มใหม่นะครับหรือว่าเล่นเลเวลยากก็จะเวลาก็จะยืดออกไปอีกนะครับแล้วก็เหมาะสำหรับน้องๆตั้งแต่ 14 ปีขึ้นไปเพราะฉะนั้นใครที่ต่ำกว่านั้นยังไม่แนะนำให้เล่นนะครับเนื่องจากที่บอกไปว่าเกมเนี่ยใช้ทักษะการเอาตัวรอดค่อนข้างสูงนั่นเองนะครับสามารถมาทดลองเล่นกันได้ฟรีที่ห้องบอร์ดเกมศูนย์มารักษาและการเรียนรู้ CIC เทศบาลนครภูเก็ตปลายแหลมสะพานหินแห่งนี้ ห้องเปิดให้บริการวันอาทิตย์ถึงวันพฤหัสบดี 9 ถึง 17 นาฬิกาเล่นได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย เดือนหน้าจะเป็นเกมไหนต้องรอติดตามชมกันวันนี้พี่โอมแห่งห้องบอร์ดเกมขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่เดือนหน้าสวัสดีครับ